หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า และเพชร เกล็ดแก้ว
ใครเป็นใครดูเอาเองครับ
แพรวฟ้า รูปมา จากฟ้า หรือไร
อีเมลมาดิ รายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้มัน forward ให้มันนะว่าถ้ามันส่ง
ยา มหนาวยามเช้า
รายละเอียดไม่ต้องมีแล้วพี่ส่งเลยแล้ว เดี๋ยวเอาชื่อยัดเข้าไป ชื่อยัดเข้าไปเลย ห้าร้อยล้านใช่ไหม
อยากเห็น เกล็ดแก้ว ทองใส นั้นอยู่ใกล้ ผูกพัน
เฮ้ยตุ้ยมาทางนี้มันก็ได้นะ
แม้
ไม่อยาก
ยาม
จะคุยกับจุ๊บนะมาเจอลูกสาวเรียกจุ๊บเลย
ฟ้า ถูกลมมาฟ้า
แจ็ค ไม่เอาอูด้วย
ไว้ วัน ดูจากโลก
ลูกชายผมไปสอนภาษาอังกฤษครับ
โลกฉัน
ชวนคุยอ่ะ
อาจ น้ำตา
เรียนปศุสัตว์ที่เกษตรลูกชายจบเกษตร
ไหล
รายงานตัว
หล่อนะเว้ยตุ้ยไม่หล่อไม่ให้นะเว้ย
แต่ละพ้นมาก ตาผมไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ ไม่รู้จะโฟกัสกันชัดหรือเปล่า
ตุ้ยเชียงใหม่เลยเหรอ
ครับ ผม ผมสู้ตายครับ
ตายเลย
ครับ ครับผม ชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะเนี่ยผมโฟกัสไม่ชัดแล้วเนี่ยวิดีโอเนี่ย ตาก็ไม่ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปไล่ลงในเฟซนะครับ ไปนั่งดูกันเองนะ
เฮ้ยแล้วไปยิงปืนป่ะ
ไปครับ
เมื่อไหร่
ไปได้ที่โหลมั้งครับ
ก็ไปยิงนกกันเนี่ย